นี้เป็นปุ่มเปิดปิดเครื่องนะครับ on off เปิดเครื่องนะครับ ตรงนี้เป็นปรับหยาบนะครับ ปรับละเอียดนะครับ ตรงนี้ปรับสไลด์นะครับ ซ้ายขวานะครับขึ้นลง ครับส่วนตรงนี้จะเป็นตัวปรับ เร่งหรี่แสงนะครับนี่ลดแสงนะครับนี่เพิ่มแสง ส่วนด้านนี้นะครับจะเป็นตัวปรับตัวคอนเดนเซอร์นะครับ ครับทุกครั้งก่อนใช้เราหมุนให้สุดนะครับ เราต่อสายตัวเสียบกับหัวกล้องนะครับเข้ากับตัวกล้องกับ USB เครื่องนะครับ